ข้อที่สองนะครับ ถ้าน้องมองดูโจทย์แล้วน้องก็จะเห็นว่ามันเป็นเศษส่วนหรือว่ามันหารกันอยู่ใช่ไหมครับ บางคนบอกว่าโจทย์ข้อนี้จะต้องใช้สูตร ดิฟการหารใช่ไหมฮะ คือคือสูตรที่แปดก็คือใช้อะไร ใช้ล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างหารล่างกำลังสองใช่ไหมครับ พี่จะบอกว่าจะถูกเขาหลอกนะครับ อันนี้อย่าไปอย่าไปหลงทำแบบนั้นนะครับ มันมันง่ายกว่านั้นอีกนะครับ อ่าน้องจะเห็นว่า มันหารด้วยอะไร มันหารด้วย x นะน้องก็เอา x ตัวนี้แหละไปตัดทุกตัวเลย ไปหารทุกๆตัวเลยนะฮะ แยกหารไป อ่าแยกหารไป x กำลังสามนะครับ หารด้วย x ก็จะเหลือ x กำลังกำลังสองบวกกับ x กำลังสองเนี่ยหารด้วย x ตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น x เฉยๆอ่าจากลบ สาม x หารด้วย x ก็จะเหลือลบสามนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสองส่วน x เฉยๆไม่มีตัวให้ตัดเอาละ สองส่วน x เนี่ย เขียนให้มันสวยๆหน่อยได้ไหม แบบไม่มีเศษส่วนอ่ะเขียนได้ไหมเขียนได้นะครับก็ย้าย x ขึ้นไปข้างบน กลายเป็นสองคูณกับ x ยกกำลังลบหนึ่งนะครับ จากนั้นน้องก็หาอนุพันธ์ของ y ก็คือทำแบบนี้ คนไหนที่ชำนาญแล้วก็ใช้วิธีนี้ได้เลย จะเห็นว่า x ตัวนี้มันยกกำลังสองอ้าวเขียนสองรอไว้คูณเลยครับ คูณกับ x จากกำลังสองก็จะเหลือกำลังหนึ่งไม่ต้องเขียนกำลังก็ได้ ถ้ากำลังเป็นหนึ่งนะครับ เอาละ ต่อมาดิฟตัวนี้ดิฟ x ตัวนี้นะฮะ x มันยกกำลังอะไรเอ่ย ยกกำลังหนึ่งนะหนึ่งก็ตกมาด้านหน้า ได้ จากกำลังหนึ่งนี้กำลังหนึ่งใช่ไหมฮะ เมื่อมันดิฟแล้วเนี่ยกำลังมันจะลดไปหนึ่ง ก็คือมันจะลบไปหนึ่งใช่ไหมฮะ มันก็จะกลายเป็นกำลังอะไรเอ่ยกำลังศูนย์นะฮะ x มันจะยกกำลังศูนย์ x ยกกำลังศูนย์เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เลยเป็นหนึ่งไปนะครับ ดิฟค่าคงที่ตัวนี้ เป็นลบสามใช่ไหมฮะ ดิฟค่าคงที่กลายเป็นศูนย์ไป บวกกับ อ่า เป็นไงฮะ ตัวนี้ สองคูณกับ x ยกกำลังลบหนึ่ง ลบเนี่ย มันต้องตกมาข้างหน้าใช่ไหมลบหนึ่งตัวนี้ต้องตกมาข้างหน้ามาคูณกับ สองก็กลายเป็นลบสองไปนะ x เนี่ย มันยกกำลังลบหนึ่ง พี่บอกไว้แล้วว่ากำลังมันจะลดไปอีกหนึ่งจาก ลบหนึ่งเนี่ยมันลดไปอีกหนึ่งจะกลายเป็นเท่าไหร่กลายเป็นลบ ลบสองใช่ไหมครับ มันก็จะกลายเป็นลบสองไป เพราะฉะนั้นเนี่ยอนุพันธ์ของตัวนี้ก็จะได้ว่าแบบนี้ อ่าหรือเราจะเขียนในรูปของเศษส่วนก็ได้ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ ถ้าจะทำให้มันดูหรูหน่อยนึง ทำให้เป็น เศษส่วนดูดีหน่อยนะหาคอรนอสักหน่อยก็จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสามบวกกับ x กำลังสองลบสองนะ หารด้วย x กำลัง สองนะครับ